การฝึกภาคสนาม ภาคทะเล ในการฝึกกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สถานการณ์ ภารกิจ การจัดหน่วย การปฏิบัติที่ผ่านมา และการปฏิบัติในช่วงต่อไป
หน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่หนึ่ง หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งได้ส่งมอบกำลังให้กับทัพเรือภาคที่หนึ่ง เป็นหน่วยใช้กำลังเพื่อดำเนินการฝึกในด้านการป้องกันฐานทัพ และการควบคุมเรือ สนับสนุนการปฏิบัติการทางเรือโดยมีการฝึกแลกเปลี่ยนเป้าทางทะเลร่วมกับกำลังทางเรือ และการป้องกันพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจในพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา พลเรือตรีสรวุฒิ ชวนะ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง และคณะผู้บังคับบัญชาของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ได้เดินทางตรวจเยี่ยมการฝึกกองทัพเรือ ในส่วนของหน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่หนึ่ง ที่วางกำลังในการป้องกันตามพิกัดในแผนการฝึก
เรือโทธรรมนันท์ โลมาดีผู้บังคับกองร้อยฝึกที่สองขอรายงานบัญชีพล
การฝึกกองทัพเรือประจำปี หกห้า ได้กำหนดให้มีหัวข้อการฝึกการป้องกันฐานทัพและการควบคุมเรือ
ทิศห้าสี่ศูนย์ศูนย์ยิงสามศูนย์ศูนย์ ยิงสามศูนย์ศูนย์พร้อม
ระวัง ยิง
ปืนต่อสู้อากาศยาน สี่สิบทับเจ็ดสิบมิลลิเมตร
ซึ่งเป็นไปตามแนวทางที่ผู้บัญชาการทหารเรือได้ให้โอวาทในพิธีเปิดการฝึกไว้ว่า เราจำเป็นต้องฝึกเพื่อเป็นหลักประกันด้านความมั่นคงและการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล เพื่อการแสดงออกถึงความพร้อมและการมีศักยภาพของกำลังพลที่ขอให้หน่วยต้องเข็นประสิทธิภาพของตนเองออกมาให้ได้มากที่สุด ซึ่งเปรียบเสมือนเหล็กในคนสำคัญกว่าเหล็กในเรือ
จากกำแพงทดลองการติดต่อเปลี่ยน
การติดต่อชัดเจน
พันกอหนึ่ง ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติ
ทั้งนี้การฝึกยังดำรงความเข้มงวดภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมใจพัก รักชาติ ราชศรัทธา กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ